อะไรเรียกกัน
อันนี้กิโล
ของใหญ่เลย
อันนี้
โอ้ยตัวนี้ยังไง
แป๊บนึง
ตัวใหญ่จริงๆ
อันนี้เอาตัวใหญ่ครับ อีกตัวหนึ่ง
แชร์
ปราสาท ปราสาท ปราสาทขุขันธ์หมดแล้วสิ ปรากูครับ ปรากู
โอเค ป๋าเลิศ ป๋าเลิศมาอีกแล้ว ขโมยของใหญ่มาจากไหนนี่
นะครับ
ใช่ 19
นะครับ ถูกใจ
โอ้ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่
นะครับ ปลาบึกก็มาเรื่อยๆ มีปลาอื่นไหมนี่ ที่หนึ่งแล้วนี่ 1 ใน 3 1 ใน 3
อันนี้ตุ้ยมาอีกแล้วนะคะ
1 ใน 3 นั่น
ของทีมงานของพ่อพรนะคะ ป้าโทรศัพท์ถ่ายให้หนู
สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมอยู่ที่บ้านสมบูรณ์ อำเภอขุขันธ์
อันนี้ของพ่อพรนะคะ ขายไปแล้วนะคะ ของพ่อพรขายไปแล้ว ของพ่อพร 8 หักแล้วเหลือ 18
โอ้
ตัวเมื่อกี้
มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
อีสานใต้นะคะ ได้ไป 18 โลนะคะ
What did I do?
ตัวไหนจะมาอีกคะ ตัวไหนมาอีก ตัวนี้มาแล้ว น่าจะไล่ๆกันนะคะ น่าจะไล่ๆกัน นม
ปันไม้ไง ปันไม้
อันนี้เอาไหม ตัวใหญ่ เอาไหม
เอา
ขายนะคะ
ขายไหมป้า ขาย ขาย โอเค
ขายค่ะ เอาสามตัวซื้อหมดนะคะ สามตัวซื้อหมด โลละ 70 บาทนะคะ โลละ 70 บาท มาเป็นๆเลยนะคะ จ้า จ้า โอเค เดี๋ยวหนูจัดการให้
น้ำไม่กี่จะเดาถึงจะ นี่ นี่นะ
คณะกรรมการนะคะ 2,000 บาทเลยนะคะ ก็เพิ่มให้อีก 1,000 บาทนะคะ เสื้อหนึ่งตัวของคนของเจ้ากลางนะคะ ทุกรางวัลมีเสื้อให้นะคะ ทุกรางวัลมีเสื้อให้เนาะ
ตัวใหญ่ มันเลี้ยงไม่ได้ งั้นเขาเอามาทั้งแหนะ เอาไปไว้
อาจารย์ปลาจะเงาเลยนะคะ
บาทก็บาท เอาถุงไม่ขาดแล้วนะ ว่า 2 ปีให้จับทำ
วิธีเอาไปปล่อยนะคะ ไปปล่อยบ่อก็ล้วงปากให้มันออกก่อนนะคะ ให้มีผ้าคลุมมันไปหน่อยเนาะ
นี่ตรงนี้เอง ไม่ไกล
ตรงนี้เองเนาะ ใกล้นิดเดียว โอเค ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่ามันทนอยู่เนาะ
รถแค่นั้นเอา
ตัวนี้ได้หรือยังคะ ปลดได้หรือยัง
นี่ปลอยสลาสลาเรีย
โอ้ตัวใหญ่มากครับ
มาแล้วนะคะมาแล้วค่ะตัวนี้
โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ตัวนี้
หัวหน้าเอกไปรับมาแล้วอันนี้น่าจะเป็นปลารุ่นเก่านะคะปลารุ่นเก่า หัก3 โลนะคะหัก3 โล
โอ้ใหญ่
20 โลค่ะตัวนี้20 โลตอนนี้น่าจะเป็นสถิติที่ใหญ่ที่สุดนะคะน่าจะเป็นสถิติใหญ่ที่สุดเนาะ ชื่อเซียนอะไรนะคะจากไหนคะ จากกันทะลัก โอ้ยป๋านอนหนูในค้างค่าเสื้อเนาะสายแข็ง 3,000 บาทเนาะ โอเค ได้อยู่ได้อยู่เอายกไปอย่างนั้นก่อนก็ได้ค่ะโอเคโอเคเอาพี่หลบให้ โอเคนะคะนี่20 โลนะคะของป๋านอมนะคะ ป๋านอมกันทะลักนะคะ ค่ะ
ชอบปลาบึก
โอ้ยหมานมากเลยนะคะ ตัวนี้มานะคะมาอีกแล้วน่าจะอยู่ประมาณ17 โลนะคะตัวนี้17 โล โอ้ยตัวใหญ่เลย นี้คนเดียว มาสองตัวแล้วค่ะ ไม่ใช่นะคะใหญ่ ผมส่งไม่ทันมีรถไหม
ตะกร้าไป
ตะกร้าเมื่อกี้ก็ขนปลาใหญ่ไปค่ะหัวหน้า
ไอ้นั่นนะที่เอามาจากภูสิงห์ไอ้นั่นน่ะนู่นน่ะเข้านะกระบะ
ปูนนั่นน่ะมีกระบะ กี่โลคะ6 โลชื่อ
ใหญ่ๆมาจากข้างล่างเลย
ตัวนี้จะขอภาพหน่อยค่ะขอภาพหน่อยขอภาพหน่อยเร็ว ตัวนี้ก็ตัวใหญ่นะคะน่าจะ18-19 โลนะคะ18-19 โล
อันนี้กิโล
มีแต่ของใหญ่เลยนะคะ
อันนี้22 ครึ่ง 22 ครึ่ง
อ้าวตอนนี้ทำลายสถิติค่ะ22 ครึ่งค่ะ22 ครึ่ง12 ครึ่งนะคะ
เดี๋ยวตำหนักด้วย
เซียนจากที่ไหนนะคะพี่ ทองปูน ทองปูนเดชนะคะมาจากเดชเนาะ อ้าวผู้กองโอเค
ผู้กอง มาแล้วกระบะมาแล้ว
เอโซมาให้หนูนะไม่หมานเลย
อันน้ามันพลังมัน
ครับโอ้โหตอนนี้อันดับหนึ่งมาแล้วนะครับ20
โอ้ยตัวนี้ยังไงนะคะ
กี่กิโลกี่กิโล แป๊บนึง
จริงตัวใหญ่จริงๆตัวนี้
อันนี้19 โล
9 กิโลกรัมครับ
โอ้ แพ้ก็อยู่19 โล
19 กิโล
ค่ะ
มาอันดับที่3
โอ้
โอ้ยตอนนี้คุณสนั่นพันธุ์
ตัวใหญ่ครับ ครับตัวนี้
เอาจะดูของใคร เดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยว
เดี๋ยวรอดูก่อน <laughs> ว่าจะใหญ่สุดไหม
19 โล
19 โลเมื่อกี้ ตัวใหญ่ครับอีกตัวหนึ่ง
เปลี่ยนไปแข่งเหรอคะ
โอ้ตัวนี้น่าจะแซง
ตัวนี้
22
22 กิโล
ที่หนึ่งร่วมกับทีมผู้กองนะครับ
22 โลทีมงาน ผู้การจำเมงนะคะการจำเมง 22 กิโลนะคะ
สำเนียง ตอนนี้เป็นอันดับที่หนึ่งร่วมกับผู้กองนะครับตอนนี้
ผู้กองอยู่ที่ 2.5 น่าจะที่หนึ่งแล้ว
อ๋อเป็น ยังไม่ถึง ผู้กองครับ
แต่พี่
อันดับที่สองเป็นอันดับที่สอง ครับหันมาให้ทีมงานไลฟ์สดนะครับ
เดี๋ยวรอก่อนนะครับเดี๋ยวรอก่อน
มา
เดี๋ยวนะคะเพราะว่าตอนนี้ขนส่งไม่
เอาไหมเอาทั้งหมดเลยนะ
ไปเลย
เอาไหมเอาไปแกงตอนเย็นนะ
เอาไปต้มไง
ต้มตอนเย็น
เอาไปแช่น้ำก่อน
เป็นยอดคนนั้น
แช่น้ำก่อนได้ไหม
โอ
โอ้้
ยกก่อนครับยกก่อน
โอ้มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเนาะ
ยกก่อนยกก่อน ยกก่อนยกก่อน
โอ้ เยอะจริงๆเลย
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนขออนุญาตถ่ายรูปก่อนนะครับ
เนี่ยไอ้ยาที่ตู้เย็นน่ะสลอง
น้ำมังเซิม
น่าจะโย
มวยในกล้ม
มันกี่บอกไงเนี่ย บอกอายุยอดดิฉันว่า
โอ้มันนะ วางเลยครับวางเลย
อันนี้ทีมงานจากไหนคะ ทางหรือยัง
ปราสาทขุขันธ์หมดแล้วสุด ปากูครับปากู
นี่นะคะของน้องโทนประสาทนะคะปางกู
อันนี้ขายตัวเท่าไหร่ครับพี่
กู
50 บาทครับตอนนี้มี สวายหรือเปล่าสวาย
คืออะไร
ตัวนี้จะเป็นสวายค่ะหัวหน้า
สวายตัวนี้ มันมีฟันไหม มันไม่แขววะ
โอเค โอ้
20
ย
20 20
20นะคะ20ตัวนี้
อย่าเพิ่งไปนะ
จากที่ไหนนะ น้องจากที่ไหนคะ
เมื่อกี้มันขึ้นอยู่ไหน เอา20
ป่าโลดป่าโลดมาอีกแล้ว ขโมยของใหญ่มาจากไหนนี่
นี่แหละ
ตลอดนะคะวันนี้ เรียนของใหญ่นะคะได้ดึงตลอด อ้าวอ้าว
นะครับ
ใช่
18 19
19 กิโลค่ะ 19
ตอนนี้กำลังได้ปลาใหญ่นะครับพี่น้องครับนั่นกำลังเสียวขึ้นมานะครับพี่น้องครับเดี๋ยวเขามารอชมกันอยู่ข้างบนนะครับพี่น้องครับ
เมื่อสักครู่เป็นการขายเพื่อเอาไปเลี้ยงต่อนะครับก็
เอามาแล้วครับพี่น้องครับ
ราคา
มาอีกแล้วมาอีกแล้วฮะ
อะไรยังไงนะครับถูกใจ
โอ
ก็ตกลง้ซื้อขายกันได้นะครับ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ นะ
ต่อเบิกกันมาเรื่อยๆแล้วมีปลาอื่นบ้างไหมดิ
มาเลย
มีปลาหูปลาจีนบ้างไหมครับ
21 โล
ตลาดปลากำลังคือ21 โลตัวนี้
20 21 กิโลกรัมครับเอาอันนี้มีลุ้นรางวัลมีลุ้นรางวัล
อันนี้กิโลคะ21 กิโลค่ะชื่อเซียนจากที่ไหนคะ
ทำดีที่สุดแล้วครับเดอะซันครับทำดีที่สุดแล้วเดอะซันครับวันนี้
อ๋อทำดีที่สุดแล้วนะคะวันนี้ทำดีมากค่ะ
มีสิทธิ์ลุ้น1 ใน 3ครับอย่ารีบไปไหนเด้อ
ค่ะนี่ผมบอกแล้วนะ โอเค
21 โลขาย
ที่หนึ่งแล้วนี่
อ่าตุ้ยนะคะอันนี้ตุ้ยมาอีกแล้วนะคะ
1 ใน 3 1 ใน 3 1 ใน 3นั่น นั่นเห็นไหมล่ะ ตัวเต๋ากบ
ระวังนะคะระวัง
ระวังแง่ง
ไม่ต้องร้อยค่ะร้อยเงี้ยเอา ร้อยเงี้ยเอา
ตอนนี้
ร้อยปาก
4 ขีด 5 ขีดมีผลนะครับมีผลต่อเงินรางวัลนะครับตอนนี้ท่านผู้ใหญ่สมบัติก็เตรียมเงินรอแล้ว
เอาน้องก็ลืมไปเลยเมื่อกี้
1,000 บาทครับสำหรับรางวัลพิเศษ
มีที่ซื้อไว้เก็บไว้ไหมสักตัวสองตัวใหญ่ๆอ่ะตัวเป็น
ซื้อไว้ในตู้เย็นครับในตู้เย็น
ไม่ซื้อเอาไว้ปล่อยคืน
ก็ฝากทีมงานนี่นะฝากท่านอาเสียไว้20ตอนนี้20แต่ยังไม่จบยังไม่จบ
ลายมาขายนะคะขายอะไรคะเนี่ย
เหมาเลยเหมาจ่ายครับเหมาจ่าย
ลงทั้งหมดเลยค่ะ นี่วางตรงนี้สิ
เหมาจ่าย 300